บรรยากาศที่บ้านสาวเฉิ่มพี่น้องมึงดูพุ่นนะค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องว่าสาวเฉิ่มสิไปหยังมื้อเนี่ย นี่บ้านสวนเฮาค่ะ บ้านสาวเฉิ่มอยู่นี่ล่ะ นี่ก็สวนเฮาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ท่ามกลางบรรยากาศเนาะค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนดีแล้ว ยังมีอาหารอร่อยออกให้เรากิน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะเราต้องไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นสาวเฉิ่มย่างมาทงกับกระตาคู่ใจพี่น้องก็สิรู้อยู่ดอกค่ะว่าจะไปหยังพุ่นน่ะค่ะ ตาคู่ใจมาหน่วยใหม่ก็ถือว่าเพิ่นออกงานครั้งแรกก็หมานอยู่เนาะค่ะ ไปปะเนี่ยสิพาไปเลาะเบิ่งได้จากอันโลสองโลบ่ค่ะ คันเพิ่นออกก็บ่แน่เดิพี่น้องมือเพิ่นพร้อมใจกันออกนี่คือ บอกเลยว่า ออกเป็นแถวเดียวคันแถวเดียวก็คุ้มละ ไป ไปกันค่ะ เนี่ยค่ะต้นยูคามันตัดไม้พี่น้อง คันซั่นทุกปีมันออกไปเมื่อปีนี้เหลือสามสี่ต้นค่ะที่เป็นกกยูคาเก่า คันเพิ่นออกกันดิที่อยู่แถวนี่ล่ะแม่นบ่น่ะพี่น้อง โอ้ยเห็ดไตเบื่อเลยเห็ดอันนั้นบอกแล้วว่าสิบ่มีคนลงมา นี่พี่น้องเห็นบ่เห็ดนี่ค่ะแดดแน่เด้อค่ะนี่พี่น้องนี่ เห็ดกำลังงามตัวเนี่ย เห็ดกำลังสวยมันตัวโตไหวพร้อมได้แบบนี้พี่น้อง เด้พี่น้องว่าดีบ่ค่ะมีบรรยากาศแล้วก็มีเห็ดออกเนาะค่ะ เนี่ย เห็ดออกนะคะเห็ดจริงๆเห็ดใหม่ล่าสุดเลยเด้อค่ะบ่แม่นยามฝนบ่แม่นยามหยังบ้านเขาจะมีนาปัง นี่อีกหนึ่งดอกเห็นบ่นี่พี่น้องกำลังสวยเลยค่ะ นี่ กำลังสวยเลย อืม กันๆแบบนี้นี่โอ้ยสาวเสริมนี่ถูกใจมากหลายเนี่ยค่ะมึงดูพี่น้อง แซ่บบ่อืมไปไปเลาะอีกค่ะ อยากจะบอกพี่น้องว่าหมานสุดๆเบิ้งค่ะ เห็ดนะคะนี่หมานสุด อืมพี่น้อง สวยๆเลย นี่ เห็นไหม นี่นี่ยังมีอยู่นี่อีกค่ะสองดอก ถ่ายทำเองนะคะพี่น้อง พามาหมานมาโศกผู้เดียวให้นายดำเฮ็ดเวียกซอยแม่ก่อนสาวเสริมก็เลยลงมาเล่นไปนะเนี่ยค่ะหมานอุ้ยอุ้ยพี่น้องนายเป็นกอเลย ข้างหน้าเป็นกอเลยค่ะเป็นกอเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะ โอ้โห คนจะหมานก็หมานแบบนี้นี่เองพุ่นน่ะ เป็นกอค่ะเป็นกอ ดูค่ะเห็นปะพุ่นน่ะพี่น้อง อืม โอ้เป็นกอเป็นกอโอ้ โชคดีโชคดีนี่ ดอกหนึ่ง อืมน้ำไหลเพิ่นก็เลยบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะพี่อยากอยู่ลุ่มไปดอกหนึ่ง นี่ ค่ะมาพี่น้อง พออีกดอกค่ะพออีกดอกพออีกดอกแล้วโอ้ งามบ่พี่น้อง ตึ๊บ งามเนาะค่ะ พี่น้องอีกดอกหนึ่งค่ะ น้ำมาใหม่ โอ้เกือบท่วม โอ้ยข้างในดอกงามพี่น้อง ตาย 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 แล้วเสริมเสียวจังใด ตกได้แท้ ตกได้แท้ โอ้ โอ้ ได้มาแล้วหนึ่งดอก อืม งามเด้ งามเด้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ พี่น้อง สามดอกค่ะ นี่พี่น้องสามดอกหนึ่งเนี่ยค่ะ ส่อมไปน้ำค่ะ สวยๆ มาแบบผู้เดียว ย่างมากก็ได้กินอยู่ได้ค่ะ เห็นปะ อืม เพิ่นเปื้อนฝน แต่ว่าบานพอดีพอดีเนี่ยค่ะ ดูขาเพิ่น แห้งย่านดึงออกมาบ่ได้อยู่ เนี่ยไปต้มกะหล่อนรสดอก พูดนะ นี่ คิดอยากไปเก็บเห็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่าไว้เพิ่นก่อน สาวมวยไปเมื่อวานนี่ก็ยังบ่ได้ นี่ งามนี่เนาะพี่น้อง พี่น้องเมื่อสามดอกนี่ จุคู่อยู่ค่ะ กำลังออกปีนี้มาออกอยู่สูง เสื้อเพิ่นบ่เดินไกล เห็นบ่ อืม งามนี่ ถือฝนใหม่ๆ ท่านเก็บเห็ดซะนี่ก็กำลังงามเนาะค่ะ แต่ว่าสาวเสริมว่าไปแกงขายสาวเสริมอยากได้ดอกใหญ่กว่านี้ มึงไงพุ่นนะ อืม พี่น้องสิว่าเป็นภาษาได้ดีเป็นเนี่ยค่ะ มึงเด้อ คันสิมานกับมานโลดเนาะ อยู่ตีนนาเฮาเนี่ยค่ะ มึงดูนี่ งามปะค่ะ อืม เริ่มออกแล้ว หัวจะได้เก็บสุดแรกเนี่ยค่ะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นตัดต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นปะ แจ้งปะค่ะ อืม นี่ นี่ เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง เห็นปะค่ะ อืม แบตเสื่อมกับสิหมด เพิ่งหมดเด้อก็จะฮอดเฮียนละ ส่องเป็นน้ำงามๆให้พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งน้ำกันตอนสอน พญายประทันกันซื่อๆดิ นี่จังสิกับพญายว้าย พี่น้อง อยู่แท่งน้ำ ข้างกันไปนี่ค่ะ นี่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  นี่ นี่ อู้ อุ้ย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 มัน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 เด้อเด้อ เต็มเป้าไปเลยพี่น้องเบิ่งพูดอะ ซ้ายไล่เลยค่ะ เบิ่ง ตาหนึ่งก็ต้องเบิ่งกล้อง ตาหนึ่งก็ได้เบิ่งเห็ดพี่น้อง ว้ายโชคดีแท้ งามนี่ มึงดู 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 เพี้ย เพี้ยแม่นหมด อืม อืม นี่แหละเป็นว่าคนหมานนะคะ คนหมาน ขอให้เป็นคนหมานไปตลอดเด้อ นี่เด้อ จะได้มันมานให้พี่น้องเขาเบิ่งปุระ ยังเต็มอยู่ค่ะ เอียงมาทางนี้หน่อยนึง อึบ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 นาน อย่าล้มเด้อกล้องเด้อ เก็บดอกนี้ก่อนค่ะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เห็ดเก็บออกใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ สาวเสริมบ่ได้ลงคลิปเก่าเด้อสาวเสริมลงคลิปใหม่ทุกมื้อ เห็ดเห็ดบ้านสาวเสริมออกน้ำไห้นะ น้ำคันแท้นะค่ะ ที่ว่ามีกกยกขาเพิ่นก็ออกไป เดี๋ยวนี้เพิ่นก็รู้ รู้แล้วล่ะค่ะให้บ้านเขาเพิ่นก็รู้เพิ่นก็ไปหาเก็บพอได้อยู่ได้กินกันอยู่พุ่นน่ะนี่ค่ะมาเบิ่งยังบ่หมดพี่น้อง พี่น้องเปิดใบไม้ออกยังเหลืออีกสองดอกอยู่เทิงพี่ค่ะ ออกอีกนี่เด้อ นี่เด้อ ได้แกงไงล่ะเด้ เด้มาพี่น้อง ยายมายุจ้ายายมายุจ้าพี่น้อง ยายมายุจ้าข้างในอีกดอกหนึ่งค่ะ พูดน่ะ เกิดไม้เฮาอยู่จ้า โอ้ คนหมานอีหลีบ่น้อนี่เนาะ มาผู้เดียว ตัดขาเห็ดเองผู้เดียว พูดน่ะพี่น้องเด้อ สองดอกอีกค่ะวางใส่กับกากัน จุดเดิมปีนี้ทำไมมีดอกเดียว ทุกปีดกดกเด้อค่ะอยู่นี่ ว่าสองอยู่ตลอด สองดอกอยู่พี่น้อง นี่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  งามค่ะ เกือบทิมเฮ็ดพี่น้อง เกือบทิมเฮ็ดค่ะพูน่ะ โอ้มันมาออกแกนี่สาวเสริมเกือบเหยียบแล้วมันไม่ทางยาง หนึ่ง ค่ะ โอ้ ยังติด สองโอ้เป็นกอค่ะเป็นกอเลย พูดอ่ะ อืมเป็นกอพี่น้องนึงนี่ดูค่ะเอามาตัดก่อน หนึ่งดอกออกไปก่อน เห็ดเพิ่นซื่น เห็ดซื่นจะเป็นจังซี่ค่ะขาจะบ่แน่น เพราะว่าน้ำมันไหลตลอด อืม น้ำบ่แน่นเขาเอ้ยขาบ่แน่นเขาก็อาศัยเอาดอก นี่พูดอ่ะพี่น้อง งามบัดนี้ค่ะดอกเก่งแซ่บ เธอเสริมจะไปเบิ่งซี่ต้นนี่ค่ะอยู่หลังบ้านเขานี่ค่ะนี่เห็นปะ เบิ่งซี่ต้นนี่กันเพื่อได้ตื้มกันอีกค่ะ เกิดอีหลีพี่น้องดูแต่ว่าสาวสืบเสียไว้ก่อนดอกค่ะเพื่อได้ตื้มกันเนาะ อืม
ได้หลายบ่เด้อ
พี่น้อง
โอ้
ลงไปพูดเดียวแล้วว่าฉันเก่งวะเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ในหูดำเคาะประเดกซอยแม่โป๊กๆอยู่นี่ถ้าเราเราปะเทียเรายกนั่นยกนี่นะเอ้ยงามปะต้องแม่นเห็ดงามได้ต้องแม่นเห็ดแก่นมึงดูเถอะพูดน่ะ ปืนปืน งามนี่ได้ไปฝากเพื่อนพอดีละ ได้แก่ไงหนึ่งอยู่นะ เริ่มบัง เริ่มออกละ มูเดียวนะเนี่ยจังแสบแตกไปเด้อนี่เด้อพี่น้องมันกำลังสิแตกแห้ง มันกำลังสิแห้ง
อืม
เบิ่งสิลองสั่งเบิ่งสิได้เท่าใด โอ้ยต่างพักเมื่อยค่ะ นะ
โอ้งามนี่
เริ่มออกละงามปะปุ่น
หมู่เดียวบ่เด้อ
ปูนางลมปุ่น บัดนี้ล่ะอีกสามสี่มื้อสิพาไปเก็บน้ำสวนลองเบิ่งค่ะสวนเลิกๆเนาะสวนใดตึงอันยังก็สีเลิกๆ สีเลิกๆนี่ได้แน่นอน ล่องเลิกๆค่ะนะค่ะ แต่ว่าครูหมานเขาปีที่แล้วที่ว่าพี่น้องไปเปิดเขาไปเปิดเอาเป็นกระสอบนะ ปีนี้มันขายต้นไม้แล้ว เขาก็ไปหาปลาอื่น โอ้บ่ได้ดอกเถาจักดอกสิเอาใส่มะเถาเนาะมึงดูเนี่ย เกิดแล้วเด้ออย่าลงอย่าลืมลงไปซองเบิ่ง เริ่มออกแล้วเนี่ยมีน้ำมีในรอบนี้แฮงเพิ่นสิบ่ออกตีนคันแท้เพิ่นสิออกอยู่เหงา เสื้อเพิ่นมันบ่เดินพี่น้อง เสื้อบ่เดิน
เพิ่นตัดปะนาก็เรือไป
ตัด เอาเราก็สิได้แก่ไงพุ่นละเนี่ย อืม ไปฝากหน้าค่ะ หน้าเราอยู่อีกบ้านนึงเราเสริมจะไปธุระกันเลยจะไปฝากเรา มันเหิมหลายเหมือนกะงามขาอันนี้ก็ งามดอกแต่ว่าบ่งามขา ต้นนี้นั่นเนี่ยออกเทื่อเดียวเน่าเอเฟฟสามก่อ ไปเบิ่งสามรอบแล้วยังบ่ออกอีกอยู่
เผลอ
เผลอนี่ออกก็คัก
เยอะน่ะไปแล้วบุ
เด็กอยู่เหงาดิเนี่ยอยู่เหงา อยู่เหงาได้สามดอกเงานี่นะ โอ้บ่ได้มันได้โหลอยู่บ่เนี่ยบ่ำเนาะเธอว่าบ่ เดินงามๆนี่เนี่ย ขนาดเหลืองๆมันเสียเห็ดงามต้มปลาก็เป็นแวน เพิ่นมาซื้อเห็ดน้ำสาวเสริมมีแต่คนส่งมาบอกแซ่บหลายฝากขอบคุณแม่ฮูได้ได้กินแล้วสันแซ่บหลายคุณน่ะฮอดบ้านเนี่ยก็ในเมืองบ้านบักเขือบ้านบักม่วงบ่เพิ่นมาเอานะ ดอนสวรรค์ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาอุดหนุนพร้อมแล้วก็ได้กินเนี้ยแซ่บๆผู้เพิ่นอยากเพิ่นอยากอีหลีได้พี่น้องพุ่นแล้วในถุงนึง ต้มแล้วสิได้ประมาณโลนึงอยู่ได้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้ถ้าเสริมกับเสียเอาไว้สักนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องไปมื้อนี้กันไปเบิ้งอยู่ไปนะเฮากับกระต้าคู่ใจนะคะนั่นล่ะกะมานคือเก่าพี่น้องเด้ในเฮ็ดมากับสิโลนึงสิไปฝากหน้าค่ะพอดีมื้อนี้สาวเสริมสิเมื่อทางพุ่นกับเมื่อทางไปธุระเนาะค่ะจะเอาไปฝากหน้าน้ำจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเฉิมในเด้อค่ะมือหนามือไหนเดี๋ยวนี่ล่ะอีกมือสองมือเนี่ยสาวเฉิมว่ามันเอาล่ะคงจะออกเลยเนาะค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะค่ะฝากอุดหนุนนั่นปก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 กันเลยเด้อพี่น้องเด้อปลาร้ารวมของแม่ค่ะแล้วก็ตั้งใจทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ